สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูฝ้ายกับซีรีส์มหากาพย์ชีวะ 100 ข้อ ตอนนี้เราอยู่กันที่ข้อที่ 6 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 แล้วเนาะสำหรับข้อนี้เริ่มขึ้นในเรื่องของเซลล์แล้วนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นที่บอกเลยว่าเก็บง่ายนะคะแล้วก็ออกบ่อยมากแต่หลายคนก็ยังพลาดนะคะ วันนี้เอาข้อสอบ 9 วิชามาให้ดูเลยนะคะอ่ะเรามาดูข้อนี้กันก่อนอ่ะแต่ เมื่อครูฝ้ายเฉลยแล้ว เด็กๆต้องได้อะไรมากกว่าแค่นี้แน่นอน เดี๋ยวครูฝ้ายจะเก็งให้ฟังว่าเรื่องเซลล์นะคะ นิยมออกอะไรบ้าง นอกเหนือจากแค่ ออกรูปแบบนี้ ออกรูปก็ชอบออกนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ในข้อสอบของระดับสอบเข้าเนี่ยเราจะต้องรู้อะไรบ้างเรื่องของเซลล์ แม้กระทั่ง ในโรงเรียนก็ต้องให้รู้ประเด็นต่างๆ ตรงนี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกัน ในเรื่องของเซลล์เนี่ยประเด็นชอบถามนะคะ <laughs> ฉันต้องย้ายอีกแล้ว ประเด็นชอบถามเรื่องเซลล์ประเด็นแรกเลยนะคะ ก็คือโปรคาริโอตนะคะหรือ prokaryotic cell กับ eukaryotic cell มีความแตกต่างหรือเหมือนตรงไหนยังไงบ้าง คือข้อสอบเรื่องเซลล์เนี่ยอ่านไปให้ละเอียดแล้วจำให้ได้ก็ทำข้อสอบไหวแล้วนะ2ต่อมาเหมือนข้อนี้ก็คือจำหน้าตามันให้ได้ว่ามันหน้าตายังไง บวกหน้าที่หลักๆนะคะ ต่อมาอะไรอีกแหล่งที่พบอย่างเหมือนข้อนี้ก็จะพูดถึงอัณฑะรังไข่ถูกไหม ก็ต้องพยายามจำให้ได้ คือพยายามจำหน้าที่ให้ได้ว่าอ๋อสร้างพวกโปรตีน โปรตีนก็คือเอนไซม์ ดังนั้น เอ๊ะ เรามักเจอโปรตีน ขับออกมาจากเซลล์ไหนอย่างเงี้ยก็ต้องจำต่อ แต่โปรตีนไม่จำเป็นต้องเป็นเอนไซม์อย่างเดียวนะ ฮอร์โมนบางชนิดก็เป็นพวก เปปไทด์ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วในร่างกายของมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่เลยนะคะ เอนไซม์ก็คือทำมาจากพวกโปรตีนเนาะ ต่อมาที่ชอบถามอีกข้อนึงก็คือความสามารถพิเศษ แบบแปลกๆอะมากกว่าแค่แบบ basic ทั่วไปอะไรเงี้ย สมมุติว่าเรามีความสามารถพิเศษอย่างเช่น สามารถหลับตานะคะ ไม่สนิทตอนนอน <laughs> ถือเป็นความสามารถพิเศษปะ อย่างเช่น autophagy อย่างเงี้ย autophagy อย่างเงี้ยคืออะไรนะคะ ความสามารถพิเศษ autophagy เนี่ย นะคะ ก็คือ มันเป็นกลไกในการกำจัดออร์แกเนลนะคะแล้วก็สามารถเอาไปรีไซเคิลได้อย่างเงี้ยอันเนี้ยรู้หรือเปล่าว่าเป็นหน้าที่ของออร์แกเนลอะไรลองไปหาคำตอบดูนะคะอันนี้ก็คือประเด็นที่ชอบถามอ่านตามนี้เลยเปรียบเทียบ pro กับ eu จำหน้าที่แบบภาพนี้แล้วก็หน้าตาของมันให้ได้แหล่งที่พบเช่นครูฝ้ายพูดว่า SCR เจอที่ไหนเยอะนะคะคลอโรพลาสต์นะคะแน่นอนเจอในเซลล์พืชถูกไหมทุกเซลล์ไหมเยอะแค่ไหนระหว่างพาลิเซตกับ spongy อันไหนเจอคลอโรพลาสต์เยอะกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วความสามารถพิเศษล่ะอย่างเช่นเป็นตัวที่เอาไว้ย่อยเยื่อหุ้มเซลล์ไข่เวลาที่แบบสเปิร์มเจาะเซลล์ไข่อย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นหน้าที่พิเศษของออร์แกเนลอะไร ออร์แกเนลอะไรสร้าง cell plate อย่างเงี้ยก็ต้องรู้นะคะโอเคเราย้อนกลับมาที่ข้อของเรานะคะมีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมถ้าใครยังไม่ได้ทำนะคะกด stop วิดีโอแล้วก็ไปทำโจทย์ก่อนนะคะอ่ะโอเคข้อนี้มาดู keyword เรียนกับครูต้องรู้ keyword นะคะข้อนี้เขาพูดถึงลิพิดโอ้โหพูดแค่ลิพิดเนี่ยคือรู้เลยนะ โอ้โหยิ่งกว่าหมอดูเช่นเจอในอีกไหนอีกวิฟอสโฟลิพิดสเตียรอยด์สเตียรอยด์ก็คือเป็นอนุพันธ์ของลิพิดอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็จะเจอในอวัยวะเช่นอัณฑะรังไข่ ถ้าพูดว่าอัณฑะรังไข่ต่อมหมวกไตชั้นนอกอีกอย่างนี่คือเสร็จโจรเลยท่องไปเลยนะลูกอัณฑะรังไข่ต่อมหมวกไตชั้นนอกอันนี้ก็คือ เป็นเทคนิคที่ครูฝ้ายคิดขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆท่องนะคะอัณฑะรังไข่ต่อมหมวกไต ชั้นนอกเพราะว่ามันมีชั้นในกับชั้นนอกเดี๋ยวจะงงนะคะว่าชั้นไหนกันแน่เพราะมันไม่เหมือนกันนะฟังก์ชันของการสร้างฮอร์โมนอัณฑะรังไข่ต่อมหมวกไตชั้นนอกเนี่ยมันจะสร้างพวกฮอร์โมนเพศได้ดังนั้นผู้หญิงก็สามารถสร้างฮอร์โมนเพศชายได้ด้วยนะเพียงแต่ว่าปริมาณที่สร้างมันจะน้อยหน่อยเพราะว่าเราไม่มีอัณฑะตัวที่สร้างฮอร์โมนเพศชายโดยตรงผู้ชายก็สร้างฮอร์โมนเพศหญิงได้แต่ว่าก็จะสร้างได้ปริมาณน้อยนะคะสร้างฮอร์โมนเพศซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าฮอร์โมนเพศเป็นพวกสเตียรอยด์ข้อนี้ถามสเตียรอยด์ด้วยนะคะ เป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมนนะคะดังนั้นบางคนอ่ะ diet เยอะๆไม่กินไขมันไม่กินลิพิดอะไรเลยร่างกายไม่มีสารตั้งต้นนะคะเข้าไปสังเคราะห์พวกฮอร์โมนบางครั้งทำให้ประจำเดือนขาดไปเลยก็มีนะคะ อ่ะเรามาดูภาพกันก่อนดีกว่าลองเติมซิอ่ะตอนนี้นะคะครูฝ้ายขอให้เรากด stop วิดีโอแล้วพิมพ์ข้างล่างลงไปเลยนะคะตรงช่องคอมเมนต์เนาะใครที่เข้ามาทีหลังอย่าแอบดูคอมเมนต์เพื่อนนะคะก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ว่า A B C D และ E ของเราอ่ะคือออร์แกเนลหรือว่าโครงสร้างชื่อว่าอะไรนะคะ พิมพ์ก่อนเลยนะคะครูจะให้เวลาประมาณ1วิ1ชั่วโมงเอ้ย1นาทีนะคะในการที่จะลองทำ1ปีก็ได้นะลูกปีหน้าหนูก็ย้อนกลับมาดูเฉลยใหม่ สติสติA คืออะไร สมมุติตอนนี้เวลาผ่านไปครูฝ้ายจะทำ5ครั้งไว้ก่อน โอเค <laughs> โอเค A คืออะไรนะคะ เรียงจาก A ไปก่อนเลยแล้วกันเนาะตามตัวอักษร A คืออู้เห็นตั้งฉากแบบนี้นี่คือน้องเซนทริโอนั่นเองนะคะเซนทริโอก็คือเป็นออร์แกเนลที่มันประกอบด้วยท่อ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 นะคะเป็นท่อเล็กๆคือพวกไมโครทูบูลประกอบกันเป็นเซนทริโอขึ้นมานะคะทำหน้าที่ในการสร้างเส้นใย spindle ตอนที่เกิดการแบ่งเซลล์ หรือสร้าง spindle fiber นี่แหละ สร้าง spindle fiber ตอนแบ่งเซลล์นะคะอันนี้ก็คือหน้าที่ของเซนทริโอดูแล้วไม่น่าใช่ถูกไหมต่อมา B คืออะไร B คือกลมๆแบบนี้ มันคงไม่มีตัวไหนอีกแล้วนะคะห้ามผิดนะคะไม่งั้นครูฝ้ายจะยื่นมือออกไปหยิกปึ๊บเลยนะหยิกเลยถ้า B ผิดก็คือ นิวอะไรคะ นิว เอาอยู่บ้านตะโกน เคลียส นิวเคลียสนิวเคลียสก็คือใครคะก็คือลุงตู่รู้จักลุงตู่ไหม ลุงตู่ก็คือเป็นเหมือนแบบผู้ใหญ่บ้านนะคะที่จะคอยดูแลควบคุมการทำงานของเซลล์นั่นคือหน้าที่ของลุงตู่ลุงตู่ไม่ใช่ลุงอะไรนะลุงตู่นะอย่าเข้าใจผิดนะอ่ะโอเคต่อมา C นะคะอันนี้น่าจะเป็นเทปสุดท้ายหรือเปล่าล้อเล่นนะคะไม่ได้พาดพิงใครเลยนะ อ่ะต่อมา SER นะคะหมายถึง C เนี่ยคือ SER รู้ได้ไง มันก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นแบบเยื่อที่มันพับไปพับมาพับไปพับมาสังเกตง่ายๆมันจะไม่มีจุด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 ที่จริงภาพเนี้ยคือด้วยความที่ต้นฉบับมันอาจจะไม่ค่อยชัดมากที่จริงแล้วโครงสร้าง D มันจะมีจุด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 อยู่อย่างนี้ส่วนโครงสร้าง C อ่ะไม่มีถ้ามันเป็นแบบเหมือนถุงพับพับพับซ้อนกันอย่างเงี้ยให้รู้ไว้เลยมันต้องเป็น ER ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งแต่ว่ามันเป็น ER แบบไหนให้ดูว่ามีไรโบโซมมาเกาะหรือเปล่า C ไม่มีนะคะดังนั้น C คือ SER อุ๊ยลืมเปลี่ยนสี อันนั้น C ก็คือ SER นะคะ SER ก็สังเคราะห์พวกที่เป็นลิพิด <gasps> ลิพิดโจทย์บอกเปล่า หรือว่าทำหน้าที่ในการ detoxification กำจัดสารพิษนะคะร่วมกับไมโตคอนเดรียอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีหน้าที่หลักหน้าที่รองแล้วก็หน้าที่จิปาถะนะคะเหมือนแบบฉันงานยุ่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ D ก็คืออะไรคะ D ก็คืออะไร R E R รู้ได้ไงรู้สิเพราะเราเก่งใช่ไหมถูกต้องนั่นแหละคำตอบที่ดี เราต้องชมตัวเองไม่มีใครชมเราชมตัวเองนะคะให้กำลังใจตัวเอง RER นะคะ Rough Endoplasmic Reticulum SER ก็คือ Smooth Endoplasmic Reticulum นะคะ RER เนี่ยมัน rough มาจากคำว่าขรุขระถูกไหมขรุขระมาจากคำว่า rough rough มาจากคำว่าขรุขระ ขรุขระเพราะว่ามีไรโบโซมมาเกาะนะคะมันจะอยู่ติดกับนิวเคลียสเลย RER นี่เหมือนเป็นลูกน้องของนิวเคลียสนะคะมีไรโบโซมมาเกาะก็มันก็เลยทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนนะแล้วก็ทำหน้าที่แบบส่งสังเคราะห์โปรตีนเสร็จก็ส่งออกนอกเซลล์ได้ด้วย นะอุ้ยเราเก่งใช่ไหมเราต้องรู้ต่อนะคะ E คืออะไรนะคะน้อง E ก็คืออะไรคะสังเกตง่ายๆเป็นแบบนี้แล้วก็ยึดนะมีเยื่อหุ้ม2ชั้นแบบนี้นี่คือไมโทคอนเดรียนะคะ ตืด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  อยากได้สีที่มันดูพาสเทลอะแต่มันก็กลัวเห็นไม่ชัด ไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียเป็นพหูพจน์นะคะเอกพจน์คือไมโทคอนดรีแล้วก็ on on นะคะ อันนี้ที่จริงต้องเขียนว่าไมโทคอนดรีออนแต่กลัวเราแบบเฮ้ ไม่เคยได้ยิน ไมโทคอนเดรียเป็นพหูพจน์เหมือนนิวเคลียสอะพหูพจน์ก็คือ nuclei อย่างเงี้ย ไมโทคอนเดรียเนี่ยทำหน้าที่ในการเป็นแบบ แหล่งพลังงานให้กับเซลล์นั่นเอง1เซลล์ไม่จำเป็นต้องมี1ไมโทคอนเดรียนะอาจจะมีหลายไมโทคอนเดรียก็ได้ทำหน้าที่ในการสร้างพลังงานเป็นที่ที่เกิดการหายใจระดับเซลล์การหายใจระดับเซลล์ผลลัพธ์ก็คือได้ ATP ออกมานั่นเองนะคะมีออร์แกเนลอื่นที่น่าสนใจอีกไหมอันนี้น่าจะเป็นไลโซโซมนะ ตรงนี้เห็นไหมเจออีกแล้วไมโทคอนเดรียเนี่ย เห็นปะมันไม่จำเป็นต้องเจอ1เซลล์1ไมโทคอนเดรียก็ได้เห็นไหม อันนี้คืออะไรโจทย์ไม่ถามแต่เราอ่ะเขาเรียกไงเสือก <laughs> เราเล่น เขาเรียกว่าเผือก เผือกอยากบอกเด็ก กอนจิ กอนจิเนี่ยเขามีชื่อเยอะนะกอนจิจีจี้ไม่ใช่ Golgi body Golgi apparatus dictyosome โอ้เยอะแยะไปหมดใดๆก็คือกอนจินะคะหน้าที่ก็โคตรเยอะเยอะเหมือนชื่อเลยหน้าที่ของกอนจิมีหลายอย่างนะหลักๆก็มีอะไรบ้างอะทำหน้าที่ในการเติมน้ำตาล ทำหน้าที่เหมือนบุรุษไปรษณีย์เติมนั่นเติมนี่เฮ้ย เอ้าส่งอะไรเนี่ยส่งของเหรอทำไมไม่ห่อ bubble กอนจิก็ทำหน้าที่เติมสิ่งที่คนจะเติมแล้วก็ส่งของออกนอกเซลล์ให้เหมือนไปรษณีย์นะคะมันนะทำหน้าที่ในการเติมน้ำตาลนะ ให้กับลิพิดที่สร้างมาจาก ACR ก็ได้ ถ้าอยากเติมน้ำตาลก็มาเติมที่ฉัน พอเติมน้ำตาลเสร็จมันจะเรียกว่าไกลโคลิพิดนะคะ ไกลโคลิพิดเพราะลิพิดมาจาก ACR ใช่ไหมไกลโคไกลคอนไกลแคนเนี่ยให้นึกถึงน้ำตาลเข้าไว้ มีอะไรอีกนะคะก็จะมี สร้างไลโซโซมก็สร้างมาจากกอนจินะ คือไลโซโซมเนี่ยข้างในก็จะบรรจุเอนไซม์ที่มันเป็นแบบเอนไซม์พวกที่เอาไว้ย่อยอะค่ะก็จะมีไลโซโซมก็จะมีพวกน้ำย่อยพวกนั้นอะบรรจุเข้าไว้เนาะที่ชอบออกก็จะมีไอ้ตรงส่วนแบบหัวของสเปิร์มอะนะคะทำหน้าที่การสร้างอะโครโซม คือเอาไว้ย่อยเยื่อหุ้มของเซลล์ไข่ตอนที่สเปิร์มเขาจะปุ้ง ปุ้งเข้าไป ปุ้ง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 เข้าไปนะคะก็คือตอนที่เขาจะแบบย่อยส่วนที่มันเคลือบผิวของเซลล์ไข่อะค่ะ โอเค ดังนั้นข้อนี้โคตรง่ายเลย ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ A ไม่ใช่ B ไม่ใช่ C ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเอง เพราะข้อนี้ถามพวกสเตอรอยด์ลิพิด แล้วก็ยิ่งเน้นไปตรงอัณฑะรังไข่ที่มันจะสร้างพวกฮอร์โมนที่มันเป็นฮอร์โมนเพศออกมา แล้วก็ย้ำตรงคำว่าลิพิดอีก เพราะฉะนั้นหาออร์แกเนลที่มันสังเคราะห์ลิพิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องเซลล์อย่าทิ้งนะคะ
ภายในกับย่อยภายนอกนะคะหนึ่งเนี่ยย่อยภายในคือยังไง ย่อยภายในคือมีเซลล์อยู่แบบนี้ แล้วอาหาร ชิ้นเล็กๆจะหลุดเข้าไปในเซลล์ นะคะ อาหารเข้ามา เสร็จแล้วมันจะมีสิ่งที่เข้ามาช่วยย่อยออร์แกเนลหนึ่งก็คือไลโซโซม ก็จะเข้ามาช่วยย่อย ดังนั้นสิ่งมีชีวิตที่มีการย่อยอาหารภายในเซลล์เนี่ยคือเอาอาหารยัดเข้าไปในเซลล์แล้วถึงจะย่อยเนี่ยเข้ามาทางที่ยังเป็นอาหารเป็นชิ้นๆนั่นคือการย่อยภายใน นะคะ นอกเลยค่ะ เขาสื่ออย่างนี้นักเรียน ตรงนี้วาดเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวครูคาไว้ตรงนี้ ช่วยย่อยคือไคโมทริปซิโนเจนกับโปรคาร์บอกซิเปปทิเดส แล้วก็อีกตัวคือทริปซิโนเจนตัวหนังสือสีเขียวคือจากตับอ่อนฟังให้เข้าใจ
ฝากขายของนิดนึงสำหรับเด็กๆคนไหนนะคะที่สนใจคอร์สตะลุยโจทย์มีครบทุกพศทั้ง PAT 2และ9สามัญนะคะรายละเอียดอยู่ตรง description box เลยครูเฉลยละเอียดทุกข้อเหมือนได้ทวนเนื้อหาจริงๆโคตรคุ้มเลยนะคะเพราะมีตั้งแต่ปีแรกที่ถือกำเนิด PAT 2และ9สามัญนะคะเป็น10พศเลยนะคะเฉลยทุกข้อไม่ได้คัดมาแค่บางข้อใครสนใจนะคะรายละเอียดอยู่ตรง description box เลยนะคะแล้วเจอกันในคอร์สนะบ๊ายบายแต่ข้อ7ยังมีอยู่นะคะ แต่ถ้าใครอยากเรียนเพิ่มแบบเยอะๆจุกๆนะคะเรื่อยๆเลยนะคะก็สนใจลงคอร์สได้แต่ว่าถ้าใครงบไม่ถึงหรือยังไม่สะดวกก็ฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะคะมีไปอีกเรื่อยๆแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย